ของขวัญค่ะบอกว่าตอนนี้ท้องสองนะคะแต่มีเลือดออกอันตรายไหมหาหมอแล้วน้องได้ห้าสัปดาห์แต่ยังไม่เห็นหัวใจน้องใช่ไหมคะเอ่อถ้าหากว่าตั้งครรภ์ห้าสัปดาห์แล้วยังไม่เห็นหัวใจเด็กเนี่ยไม่แน่ใจว่าเห็นตัวเด็กหรือยังหมายถึงว่าในภาพอัลตราซาวด์เห็นแต่ถุงหรือมีตัวแล้วนะคะในกรณีที่เป็นการตั้งครรภ์ระยะแรกแล้วไปอัลตราซาวด์เจอแต่ถุงการตั้งครรภ์ถ้ามีแต่ถุงไม่มีตัวนะ ถ้าเป็นการตั้งครรภ์ที่ยังไม่มีตัวเด็กนะคะตอนนี้แน่นอนเราท้องแต่เรายังยืนยันให้ไม่ได้นะคะว่าเป็นการตั้งครรภ์ปกติหรืออาจจะเป็นท้องลมก็ได้ก็คือไม่มีเด็กตั้งแต่เริ่มต้นถ้าไปอีกรอบนึงไม่มีเด็กอันนี้เขาเรียกว่าท้องลมนะคะแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นท้องลมเนี่ยคุณแม่มักจะมีอาการแท้งก่อนถึงวันนัดอยู่แล้วนะคะส่วนใหญ่แต่บางคนก็ท้องลมก็ยังอยู่จนถึงวันนัดอ่ะก็คือซาวสองรอบไม่เห็นเด็กเราก็จะวินิจฉัยว่าท้องลมคุณแม่ก็อาจจะได้รับคำแนะนำนะคะให้ขูดมดลูกหรืออะไรประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าสมมติว่าไปอัลตราซาวด์เจอถุงแล้วมีตัวเป็นสีขาวๆให้เราเห็น แล้วไม่เห็นหัวใจเต้นเนี่ย ตัวเนี้ยอาจจะต้อง คิดว่านะคะอาจจะเป็นภาวะตัวอ่อนที่หยุดเจริญเติบโตนะคะถ้าเห็นแต่ถุงไม่มีเด็กเรายังมีลุ้นนะว่ารอบหน้าอาจจะมีเด็กหรืออาจจะเป็นท้องลมคือ ห้าสิบ ห้าสิบ บอกไม่ได้ว่าจะเกิดสิ่งไหนขึ้นต้องรอติดตามแต่ถ้าอัลตราซาวด์มีถุงและมีเด็กนะคะคือมีตัวเด็กแต่ไม่มีหัวใจเต้นเนี่ยอันนี้บอกเลยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะน่าจะเป็นภาวะที่ตัวอ่อนหยุดเจริญเติบโตหมายความว่าในอนาคตก็คือจะต้องแท้งอยู่แล้วเพราะว่าน้องไม่มีชีวิตนะคะแต่ว่าถามว่าแล้วทำไมถึงเอาแปดสิบล่ะเพราะว่าอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเราเผื่อไว้ว่าสิ่งที่เรามองเห็นขาวๆแล้วนึกว่าเป็นเด็กอะค่ะบางทีไม่ใช่นะคะบางทีอาจจะเป็นแค่ส่วนของถุงไข่แดงที่มันแบบหนานิดนึงเราก็เลยคิดว่าเป็นตัวเด็กก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นในในคนแม่คนไหนก็ตามนะคะที่ได้รับการอัลตราซาวด์เพียงหนึ่งครั้งแล้วเจอแต่ถุงนะคะอย่าเพิ่งฟันธงว่าเป็นท้องลมนะคะใจเย็นๆตราบใดที่ยังไม่หลุดเรายังมีลุ้นค่ะห้าสิบ ห้าสิบรอลุ้นได้นะคะอีกสองหรือสี่สัปดาห์ค่อยไปอัลตราซาวด์ซ้ำ แล้วถ้าในกรณีที่ไปอัลตราซาวด์ครั้งแรกเจอลักษณะอะไรคล้ายๆตัวเด็กเลยค่ะแต่ไม่เห็นหัวใจเต้น ก็อย่าเพิ่งฟันธงนะคะเอา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไว้ก่อนนะคะเรายังมีลุ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกิดอนาคตเกิดเด็กเห็นเด็กที่เป็นตัวโตขึ้นชัดเจนแล้วมีหัวใจอ่ะอันนั้นเราค่อยไปกำหนดอายุครรภ์แล้วก็วันคลอดจากการอัลตราซาวด์อีกทีนะคะเพราะว่าหลายๆท่านค่ะที่เจอภาวะแบบนี้ก็คือเกิดจากการที่ เด็กไม่ได้ปฏิสนธิแบบในช่วงเวลาตามรอบเดือนนะคะอายุครรภ์ที่เราคำนวณจากประจำเดือนเนี่ยกับอายุครรภ์จริงกับอายุของเด็กจริงๆเนี่ยมันมีการคลาดเคลื่อนได้นะคะได้ตั้งแต่หนึ่งถึงสี่สัปดาห์เลยนะคะหมายความว่ายังไงบางคนประจำเดือนหายไปสองเดือนอะแต่มาอัลตราซาวด์เจอว่าเพิ่งเจอถุงแบบเดือนเดียวอะไรแบบนี้แล้วปรากฏว่าพออัลตราซาวด์ในเดือนถัดไปหมายถึงว่าถ้านับจากประจำเดือนคือสามเดือนก็ต้องเป็นสิบสองสัปดาห์ใช่ไหมคะแต่พอเราตรวจติดตามในเรื่องของการอัลตราซาวด์เนี่ยเราเจอว่าเด็กเพิ่งจะแปดสัปดาห์เองคือเพิ่งสองเดือนเพราะฉะนั้นถามว่าการคลาดเคลื่อนของอายุครรภ์จริงกับอายุครรภ์จากประจำเดือนนะมันคลาดเคลื่อนได้เยอะมากนะคะได้ตั้งแต่หนึ่งถึงเอาจริงๆบางคนสองเดือนเลยก็มีหมายความว่าประจำเดือนหายไปสามเดือนอะแต่เพิ่งเจอว่าท้องเดือนเดียวแบบนี้ก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะการอัลตราซาวด์ในเรื่องของการกำหนดอายุครรภ์เนี่ยถ้าหากว่ายังไม่เจออะไรก็ใจเย็นๆรอไปก่อนถ้ายังไม่ใช่ท้องนอกมดลูกแปลว่าเรามีโอกาสมีลูกนะคะก็รอไปเรื่อยๆได้นะคะตราบใดที่ยังไม่แท้งก็เรายังมีความหวังที่อาจจะมีเด็กก็ได้ถ้าหากว่าถุงยังไม่มีเด็กก็แปลว่า ห้าสิบ ห้าสิบ อาจจะเป็นท้องลมหรืออาจจะเป็นการตั้งครรภ์ปกติก็ได้ก็ต้องรอติดตามค่ะแต่ถ้าหากอัลตราซาวด์แล้วเห็นเด็กแหละคล้ายๆเด็กแต่ไม่มีหัวใจเต้นถ้าเป็นการอัลตราซาวด์ครั้งแรกก็แนะนำให้ตรวจติดตามก่อนนะคะเพราะว่ามีอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่อาจจะการอัลตราซาวด์ครั้งแรกตัวนี้ที่เห็นคือไม่ใช่เด็กแต่ในอนาคตเด็กเพิ่งเกิดนะคะเราก็จะไปกำหนดอายุครรภ์ตอนนั้นอีกที แต่เมื่อไหร่ก็ตามค่ะเป็นการอัลตราซาวด์สองครั้งแล้วยืนยันเหมือนเดิมนะคะอันนี้ยืนยันได้ถ้าท้องลมก็คือท้องลมถ้าไม่มีถ้าเด็กหัวใจหยุดเต้นแล้วซาวอีกทีไอ้ที่เห็นน่ะก็ตัวเท่าเดิมแล้วก็เห็นเหมือนเดิมอันนี้คือเด็กก็คือหยุดเจริญเติบโตจริงๆนะคะตรงนี้ก็ให้เป็นข้อมูลไว้ก็แล้วกันเนาะแต่เอาเป็นว่าหมอส่งกำลังใจให้นะคะแล้วก็ขอให้การตั้งครรภ์ของคุณแม่นะคะเป็นการตั้งครรภ์ปกติค่ะเพราะว่าแน่นอนว่าในคุณแม่ทุกๆคนค่ะที่อยากจะท้องนะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตั้งครรภ์ขึ้นมาแล้วตรวจปัสสาวะเจอสองขีดนะเราก็มีความหวังแล้วก็อยากที่จะท้องไปจนกระทั่งคลอดในอายุครรภ์ครบกำหนดนะการแท้งบุตรแน่นอนหมอเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ไม่มีคุณแม่ท่านไหนอยากจะให้เกิดขึ้นรวมทั้งหมอด้วยนะคะเพียงแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะไปกะเกณฑ์ได้ว่าการตั้งครรภ์ครั้งนี้จะต้องปกติเท่านั้นเนาะสิ่งที่เราทำได้คือเราได้แค่ ตรวจติดตามนะคะแล้วก็ตรวจเป็นระยะระยะแล้วก็ได้แต่ส่งกำลังใจแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเท่านั้นเองเพื่อให้ทั้งคุณแม่แล้วก็ให้น้องในครรภ์นะคะมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ตามเกณฑ์ที่กำหนดนั่นเองค่ะ